สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐทิ้งทวนนะครับก่อนที่จะลง จากตำแหน่งประธานาธิบดีในอีก สองเดือนข้างหน้าด้วยการ ไฟเขียว ให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ทางสหรัฐมอบให้นะครับเพื่อที่โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเตือนมาตลอด ว่าการที่ทางสหรัฐ เตรียมนะครับที่จะ เปิดทางให้ยูเครนใช้อาวุธ พิสัยไกลนะครับขีปนาวุธพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส โจมตีเข้าไปในรัสเซียถือว่าล้ำเส้นแดงและทางรัสเซียจะตอบโต้อย่างรุนแรงและหนักหน่วงซึ่ง ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนกังวล ว่าจะเป็นการลากนาโต้เข้าสู่สงคราม กับทางด้านรัสเซียโดยตรงโดยที่รัสเซียได้มีการเตรียมความพร้อม ในการ ซ้อมยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์แล้ว การตัดสินใจ ของโจไบเดนครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายครั้งสำคัญ ของรัฐบาล สหรัฐในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ดำเนินมานานกว่า สองปีโดยที่สหรัฐให้ความช่วยเหลือยูเครนไปมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญไปแล้ว นโยบายของโจไบเดน ที่จะ ช่วยเหลือยูเครนนะครับในช่วง ที่โจไบเดนกำลังจะหมดเทอมของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีขัดแย้ง กับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจน ทรัมป์มีชัย เหนือกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดี ในการเลือกตั้งในวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยให้คำมั่นนะครับกับคนอเมริกันว่าเขาจะยุติสงครามยูเครนโดยเร็วหรือว่าจะยุติสงครามยูเครนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากที่เขาเข้าทำงานในทำเนียบขาวโดย จะมีการ เรียกร้อง ให้วลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียและวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน มาร่วม ประชุมกันนะครับเพื่อที่จะยุติ สงครามแต่อย่างไรก็ตามทรัมป์ยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับว่าเงื่อนไขของการยุติสงครามยูเครนนั้นจะ เป็นอย่างไรแต่ทาง รัสเซีย ยืนยันมาตลอดว่าเงื่อนไขของการยุติสงครามยูเครนจะต้องตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของทางด้านรัสเซียในขณะที่ทาง รัสเซียเองได้เปรียบนะครับอยู่ในสนามรบ และยูเครนมีการอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆถ้าหากว่า สงครามยังคงดำเนินไปในลักษณะนี้ที่ทางสหรัฐและยุโรปนะครับกำลังเตรียมถอย ในการให้ความช่วยเหลือกับทางด้านยูเครนเนื่องจากว่ายังไม่เห็นมีแนวโน้ม ที่จะมีความคืบหน้าหรือว่า สามารถที่เอาชนะทางด้านรัสเซีย ได้แต่การที่โจไบเดนนะครับทิ้งทวน ด้วยการเตรียมเปิดทางนะครับให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส โจมตีเข้าไปในรัสเซียก็ถือว่าทางเดโมแครตเองต้องการที่จะกระพือ หรือว่าขยายวงของสงคราม ซึ่ง แน่นอนเลยทีเดียวจะทำให้นาโต้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสงคราม กับรัสเซียโดยตรงเพราะที่ผ่านมา สงครามยูเครนถือว่าเป็นสงครามตัวแทน ทางนาโต้หรือว่าสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือ ทางด้านยูเครนทางอ้อมนะครับเพื่อจะทำสงครามกับทางด้านรัสเซีย แต่ว่า แม้ว่าจะมีการส่งทหารเข้าไปช่วยรบแต่ว่าทหารนั้นก็สวมยูนิฟอร์มของทางด้าน ยูเครนนะครับเพื่อที่จะ เบี่ยงเบนหรือว่าเลี่ยงข้อข้อครหา ว่าทางนาโต้เข้าสู่สงครามกับทางด้านรัสเซียโดยตรง ทางประธานาธิบดีปูตินนะครับได้ มีการแสดงความคิดเห็นนะครับก่อนหน้านี้ ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทหารยูเครนจะใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของทางด้านรัสเซียโดยไม่มีการฝึกซ้อมรบนะครับ มาเป็นอย่างดีรวมทั้งทหารยูเครนจะไม่มีความเชี่ยวชาญ ในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส เนื่องจากว่าการใช้ขีปนาวุธ ประเภทนี้จำเป็นที่จะต้องมีข่าวกรองชี้เป้าจะต้องมีการใช้ดาวเทียมระบบนำร่องซึ่งทางยูเครนเองไม่มีดาวเทียมแล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะใช้อุปกรณ์ ขีปนาวุธ นี้ เพราะฉะนั้นเองเวลาจะยิงรัสเซียด้วยขีปนาวุธ เอ ที เอ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นั้นทหารอเมริกันจะเป็นคนยิงเองนะครับก็เท่ากับว่า ทางกองทัพสหรัฐเข้าสู่สงครามกับทางด้านรัสเซียโดยตรงเท่ากับว่าสงครามโลกครั้งที่สามนะครับจะเกิดขึ้นอย่างเป็น ทางการ อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีความ ชัดเจนว่ายูเครนจะใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล นี้เมื่อใดนะครับแต่ว่าทางรอยเตอร์สอ้างนะครับ รายงานหรือว่าแหล่งข่าวบอกว่ายูเครนอาจจะใช้ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ภายในไม่กี่ วันข้างหน้าความจริงแล้วทางสหรัฐมีการ supply เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ให้กับยูเครน ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็ อาวุธนี้นะครับไปติดตั้งหรือว่าไปเก็บ ที่แห่งหนตำบลใดยังไม่มีที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ารัสเซียรู้ว่า เอ ที เอ็ม เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นะครับ เก็บอยู่ใน warehouse นะครับหรือว่าคลังแสงที่ใดก็คงตกเป็นเป้าของการโจมตี จาก เครื่องบินรบหรือว่าขีปนาวุธของทางด้านรัสเซีย ไปแล้ว แม้ว่านะครับทางยูเครนจะได้รับ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ตั้งแต่เดือนเมษายนแต่ว่ายังไม่ได้มีการใช้นะครับเนื่องจากว่าทางถูกทางรัสเซียขู่มา ตลอดว่าถ้าหากว่าใช้จะต้องถูก ตอบโต้อย่างรุนแรงโดยที่ทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับ อาจจะตกเป็นเป้าของการโจมตีจากทางด้านรัสเซีย ด้วย ก็ได้ ทางสหรัฐอเมริกาอ้างว่าสงครามยูเครน ต้องได้รับการยกระดับเนื่องจากว่าเกาหลีเหนือเองมีการส่งทหารนะครับไปช่วย รัสเซียรบทหารเกาหลี เหนือตอนนี้ประจำอยู่พรมแดนระหว่าง รัสเซียกับทางด้านยูเครนอยู่ และน่าจะเข้าไปช่วยนะครับทางด้านรัสเซีย รบเพื่อที่จะหาประสบการณ์ ทางเกาหลีเหนือเองก็มีการทดสอบยิง ขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่ง เล็งเป้านะครับไปที่ญี่ปุ่นรวมทั้งที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาด้วยถ้าหากว่าสงครามมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนเลยทีเดียว เกาหลีเหนือนะครับจะเป็นตัวเปิดเกมแต่ว่าถ้าหากว่าทาง ยูเครนนะครับได้รับไฟเขียวจริงๆนะครับจากทางด้านสหรัฐอเมริกา ให้ใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ยิงเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซีย แน่นอนเลยทีเดียวรัสเซียจะต้องตอบโต้อย่างรุนแรงที่ผ่านมา ทางรัสเซียเองไม่ได้มีความรีบร้อนนะครับ ในการพิชิตศึกในยูเครนเพราะว่าถ้าหากว่ารีบร้อน ทางรัสเซียเองก็ต้องเล็งเป้าไปที่กรุงเคียฟเมืองหลวง ของทางด้าน ยูเครนแต่ถ้าหากว่ามีการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงใส่รัสเซีย ก็คงจะไม่มีการเกรงใจหรือว่ามีการยืด สงครามออกไปเพราะว่ายุทธศาสตร์ของการทำสงครามของทางรัสเซียก็คือต้องการทำลาย กองทัพของยูเครนให้สิ้นซากต้องการทำลายลัทธินีโอนาซี พวกที่อยู่เบื้องหลังนะครับลัทธินีโอนาซีอยู่ในยูเครนให้หมดแต่ว่ายังไม่ไปไกลถึงขนาดโจมตีกรุงเคียฟนะครับกรุงเคียฟที่ผ่านมา ถูก ระเบิดนะครับถูกจรวดนะครับแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าทางยูเครนตัดสินใจนะครับใช้อาวุธพิสัยไกลกับทางด้านรัสเซียกรุงเคียฟแน่นอนเลยทีเดียวจะตกเป็นเป้า รวมทั้งโอเดซ่านะครับซึ่งเป็นเมืองท่าที่อยู่ทางตอนใต้ซึ่งทางรัสเซียต้องการที่จะได้กลับคืนมา มาดูปฏิกิริยาจากทางด้าน โดนัลด์ทรัมป์ เจ อาร์ นะครับจูเนียร์ซึ่งเป็นบุตรชาย ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ผ่านมาเขาช่วย พ่อในการหาเสียงมาตลอดรวมทั้งช่วยในการคัดเลือกบุคลากรที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง ในครม.นะครับเขาเขียน Twitter ว่า อุตสาหกรรมทางด้านการทหารนะครับหรือว่า Military Industrial Complex ดูเหมือนว่าต้องการที่จะให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก่อนที่คุณพ่อของผมจะได้มีโอกาสนะครับที่จะสร้างสันติภาพและช่วยไม่ให้มีการสูญเสีย เลือดเนื้อนะครับนี่คือสิ่งที่เขาเขียนอยู่บนแพลตฟอร์ม X นะครับ ต้อง ล็อกอินนะครับหรือว่าต้องจำกัดเม็ดเงิน ล้านล้านหนึ่งล้านล้านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือทางด้าน งบประมาณทางด้าน ทางด้านการทหารนะครับ เขาบอกว่านี่สิ่งเป็นสิ่งที่ งี่เง่าที่สุด ที่มีการอนุมัตินะครับเรื่องขีปนาวุธพิสัยไกลก่อนที่ทรัมป์จะมีโอกาสนะครับเข้าไปดำรงตำแหน่ง ในขณะเดียวกัน ทางวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็แสดงความลิงโลดนะครับที่มี รายงานว่ายูเครนจะได้ รับไฟเขียวในการใช้ขีปนาวุธในการต่อสู้กับทางด้านรัสเซียโดยเขาบอกว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลจากทางด้านสหรัฐที่ supply ให้ยูเครนเป็นหนึ่งใน แผน Victory Plan ของเขาที่เขาได้มีการนำเสนอ ให้กับสปอนเซอร์หรือว่า partner ที่ให้ความช่วยเหลือยูเครน ในช่วงที่ผ่านมา ถ้าปราศจากอาวุธพิสัยไกลแล้วทาง ยูเครนเองก็จะไม่มีศักยภาพในการโจมตี ฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียที่ประจำการอยู่ในดินแดนของทางด้านรัสเซีย ทำให้ยูเครนเสียเปรียบเนื่องจากว่ายูเครนไม่สามารถยิงเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียได้แต่ในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียที่ประจำการในบริเวณพรมแดนสามารถยิงขีปนาวุธเข้าไปในกองทัพของทางด้านยูเครนได้ทำให้ยูเครนเสียเปรียบนี่คือข้ออ้าง ของทางด้านเซเลนสกี้ในช่วง ที่ผ่านมา ตอนนี้ถ้าว่ามีขีปนาวุธนี้แล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยนะครับทำให้ยูเครนสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ ในช่วงสองเดือนที่เหลือ ของการดำรงตำแหน่งของโจไบเดนเพราะว่าเมื่อทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วจะมีการเจรจาขึ้นถ้าหากว่ายูเครนมีความคืบหน้าในสนามรบก็จะเพิ่มอำนาจการต่อรองเงื่อนไขของการหยุดยิงหรือว่าเงื่อนไขของสันติภาพก่อนหน้านี้ The Wall Street Journal นะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากทีมงานของทรัมป์ ว่าทรัมป์เตรียมเสนอแผนสันติภาพโดยที่ให้ รัสเซียนะครับยึดครองดินแดนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทางด้านยูเครนไป ดินแดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้รวมทั้ง ลูฮันส์นะครับโดเนสซาโปริเชียคอซอนรวมทั้ง แหลมไครเมีย ส่วน พรมแดนนั้นนะครับจะตั้งเป็นเขตปลอดทหาร Demilitarized Zone นะครับเหมือนกับพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับทางด้านเกาหลีใต้ และเขตปลอดทหารนี้จะมีการลาดตระเวนโดยทหาร ของทางด้าน นาโต อีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยครับที่ทางทรัมป์ต้องการเสนอก็คือยูเครนจะไม่เข้า เป็นสมาชิกของนาโต อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าอย่างน้อยนะครับต้องวางตัวเป็นกลางภายใน ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในขณะเดียวกันทางสหรัฐจะยังคงเดินหน้าให้การสนับสนุนอาวุธกับยูเครนเพื่อจะปกป้องดินแดนที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยทีเดียวทางทรัมป์ก็คงจะไม่ให้ความช่วยเหลือยูเครนฟรีๆเนื่องจากว่ายูเครนเป็นประเทศที่อุดม ไปด้วยทรัพยากร ธรรมชาตินะครับมีรายงานว่า BlackRock นะครับกองทุน ของทางด้านสหรัฐมีการเข้าไป ลงทุนนะครับโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ทางด้านเกษตรของทางด้านยูเครนไปมาก ยูเครนเองนะครับมีน้ำมันนะครับมีก๊าซธรรมชาติมีแร่ธาตุรวมทั้งเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกข้าวสาลี ที่สำคัญของโลกถ้าหากว่าทางสหรัฐอเมริกาได้ยูเครนไปแล้วก็เท่ากับว่าได้ทรัพยากร ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับกับการลงทุน ก่อนหน้านี้นะครับลินซี่แกรมสว จากพรรครีพับลิกันนะครับ ตัวแทนจาก มลรัฐเซาท์แคโรไลนาบอกว่าเราจะยอม ให้ทางรัสเซียหรือจีนได้ประโยชน์ จากไครเมียไม่ได้เพราะว่าที่ไครเมียนั้นนะครับมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มูลค่าถึง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านล้านเหรียญนะครับจะยอมให้รัสเซียจีนไปไม่ได้นะครับต้องเป็นของสหรัฐ ชัดเจนนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาทำสงคราม ใน ยูเครน เพื่อที่จะ กอบโกยทรัพยากรธรรมชาติจากยูเครน รวมทั้งสกัดอิทธิพลของทางด้านรัสเซีย ไปในตัวอีกด้วย ทางอังกฤษเองก็มีการ เตรียมการนะครับที่จะส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับ Storm Shadow ให้กับยูเครนเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอท่าทีของทางด้านสหรัฐก่อนถ้าว่าสหรัฐส่งอังกฤษก็พร้อมที่จะ ส่ง ให้กับยูเครนพูดง่ายว่าร่วมมือกันนะครับในการโจมตีรัสเซียซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นอังกฤษเองก็จะตกเป็นเป้าของการโจมตีของทางด้านรัสเซียเหมือนกัน อีลอน มัสก์ ก็มีปฏิกิริยานะครับที่ แสดงออกมาไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่โจไบเดนจะเปิดทาง ให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับ Army Tactical Missile Systems นะครับ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส เพื่อจะโจมตี ทางด้าน รัสเซียโดย แสดงความเห็นว่าจะทำให้สงคราม ขยายวงนะครับ เขา ตอบใน รีทวิตนะครับในแพลตฟอร์ม X ว่าเห็นด้วย กับที่สวไมค์ลีนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันจากมลรัฐยูทาห์ บอกว่าพวก liberals นะครับหรือว่าพวกเสรีนิยมเดโมแครต รักสงครามนะครับเพราะว่าสงครามนั้นทำให้รัฐบาลมีขนาดใหญ่ขึ้นหมายความว่ารัฐบาลจะมีการใช้จ่ายงบประมาณใหญ่ขึ้นนั่นเองซึ่ง อีลอน มัสก์บอกว่า true ก็ต้องจับตาดูนะครับ ว่าทาง ยูเครนภายในระยะเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรือว่าในสัปดาห์นี้ จะใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซีย จริงหรือไม่ซึ่ง ทาง รัสเซียก็เตรียมการที่จะตอบโต้ไม่เพียงแต่จะตอบโต้ ยูเครนอย่างรุนแรงเท่านั้นนะครับแต่ว่าอาจจะ ทำสงคราม กับ ประเทศนาโต้ใดประเทศหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ นาโต้นั้นเข้าสู่สงครามกับทางด้านรัสเซีย โดยตรง ก่อนหน้านี้นะครับทางรัสเซียอาจจะคิดยึดดินแดนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนเท่านั้นนะครับ โดยส่วนที่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้วางตัวเป็นกลางแต่ถ้าหากว่า ทางยูเครนใช้ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ยิงรัสเซียคราวนี้ ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ปูตินจะต้องตัดสินใจยึดยูเครนทั้งประเทศให้รู้แล้วรู้รอดไปและจะต้องเผชิญหน้ากับยุโรปในสงครามยูเครน ในสงครามนิวเคลียร์สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ